ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาตามต่อนะคะตัวเลขความฝันของเซียนสมุทรสาครนะคะ เพราะว่างวดนี้นะคะเซียนก็ฝันดีแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เดี๋ยวแอดก็จะโทรหาเซียนนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปแรกของเซียนนะคะแอดก็นำเสนอไปแล้วนะคะเป็นเลขสูตรคำนวณนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรคำนวณนะคะแอดเลยนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อว่าบางท่านที่ยังไม่ได้ดูนะคะจะได้ไม่พลาดเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้า เข้าเลขสูตรคำนวณนะคะท่านผู้ชมเนาะไอ้งวดที่ออก หกห้านะคะแต่ว่า ล่าสุดงวดที่ผ่านมาก็เข้าแต่เลขวิ่งนะคะเลขวิ่งให้สามกับเก้านะคะท่านผู้ชมตัวจับคู่ก็หลุดนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า สูตรของอาจารย์ก็เดินดีนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะแอดเชื่อว่าคงจะถูกใจสำหรับ เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะที่ชอบสายวิ่งนะคะ ห้ามพลาดสำหรับสูตรนี้นะคะ ค่ะก็ก่อนที่จะไปพูดคุยกับอาจารย์นะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ว่างไหมคะวันนี้คะ
ว่างครับว่างครับ
ค่ะค่ะก็เห็นว่าวันก่อนอาจารย์ก็ทักไลน์มาบอกว่าฝันดีแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมผ่านแล้วครับ
ค่ะดีเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าวันนี้แอดว่างพอดีก็เลยโทรหาค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะค่ะก็ตามความฝันต่อเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะฝันว่ายังไงบ้างเนาะอาจารย์
อาจารย์พันว่าเข้าไปใน ในป่าแล้วก็ ไปเจอเต่าสองตัวเต่าตัวใหญ่มาก
เต่าสองตัว
เออไปไปเจอเต่าสองตัววิ่งคู่กันไปวิ่งคู่กันมานั่นน่ะ
โอ้
มันคู่กัน
ค่ะค่ะอาจารย์
ผมตอนตอนนั้นผมก็ เดินไปเดินมาไปเจอเต่าสองตัวนั่นน่ะวิ่ง ไปวิ่งมาอยู่แล้วก็ ตอน ทีนี้ก็วิ่งลงไปในหนองนั่นในหนองน้ำนั่นนะ
อ๋อ ค่ะค่ะอาจารย์
แล้วก็อีกตัวก็วิ่งขึ้นมาเหมือน มันเป็นคู่กันอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
พันพันอะไรแปลกๆแบบนี้ แล้วทีนี้ ผมก็เดินตามมันไปลงไปในน้ำนั้น พอลงไป
อืม
ที่ถึงฝั่งน้ำนั้นนะแล้วก็ไปเจองู
อ๋อ
งูหลามตัวใหญ่มาก
ค่ะ
มันแบบว่าโอ้โหตัวยาวมากตัวใหญ่ก็เลยเลย
อืม
นี่ก็อาจารย์ก็ว่าเดี๋ยวจะไปหาค้อนมาตีงูเนี่ยก็ว่า
ค่ะ
กำลังจะไปหยิบค้อนมามันวิ่งขึ้นฝั่งไปฝั่งนั่นเลย
อ๋อ งูกลัวเลยเนาะอาจารย์ <laughs> ค่ะ
ใช่ ก็ผ่านแค่นี้แหละครับ ที่ผ่านผ่านขึ้นวัน ขึ้นวันผ้าเลย
อ๋อ ค่ะค่ะอาจารย์ เราจะตีเป็นตัวไหนให้ เอฟ ซี ช่วยกันตีด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมให้เอฟ
ดู
ซี ช่วยกันตีด้วย
ค่ะรู้ว่ามันจะมา
ว่า
เลขเบิ้ลไหมเนาะอาจารย์มาคู่กันเนาะ หรือว่ายังไงเนาะ
เออนั่นแหละ ก็ยังว่าอยู่ว่ามันจะมาเด็กเพื่อนอีกว่า
เต่า เต่าสองตัว
เต่าสองตัวมันเลื่อนคู่วิ่งคู่กันไปคู่กันมาอยู่
ค่ะค่ะ แต่ไม่ได้เห็นตัวเลขใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ไม่เห็นยังไม่เห็นตัวเลขเลย
อ๋อ ค่ะ แล้วอาจารย์
แต่ว่า
จะ
อยู่ในตำรามันก็มีตัวเลขอยู่นะ
คะ
ก็เลยรู้ในตำราเอา
อ๋อ เปิดตำราดูเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่าตำราของอาจารย์ก็แม่นมากค่ะอาจารย์เนาะ
ใช่
ค่ะค่ะ มีตัวไหนบ้างเนาะอาจารย์
ในตำรา มี แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดดูก่อน
ค่ะ
เจ็ดหกสี่
สามตัวคือเจ็ดหกสี่เนาะ ดูจากตำราเนาะ
ครับ
เจ็ดหกสี่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ สอง หก สองเก้าหก
สองเก้าหก
ครับ
สองชุดนี้คือดูจากตำราเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ท่านรู้จักตำรา
ค่ะ
แต่อาจารย์ว่า เต่าทองโตเต่าก็เป็น ก็เป็นเลขสี่เนาะ
เต่าค่ะน่าน่าจะเป็นเลขสี่นั่นแหละอาจารย์
ถ้า ที่มีสี่ท้องหรือเปล่ามาเพราะว่าเต่านั่นเป็นเลขสี่นะ
โอ้ ใช่ใช่อาจารย์เนาะพอสองตัวเป็นเลขสองเนาะ
ใช่
อ๋อสองตัวเราอันนี้เราตีเนาะอาจารย์ตีเป็นสี่สองเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันต้องเป็น
อันนี้ตีเลข
สี่ช้องแน่ๆเลย ถ้าจะให้ตี แต่ไม่รู้อีกตัวจะไปเอาอะไรมันก็มันเป็น บ่อน้ำก็หรือว่าเอาชุน มันเป็นหนองน้ำมันน้ำหรือว่าเอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ช่องศูนย์สี่ช่องอย่างนี้เหรอ
อ๋อเอาหนึ่งสี่สองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ มันอยู่ในในน้ำน้ำก็เป็นหนึ่งใช่ไหม
ค่ะน้ำก็หนึ่งค่ะ
ใช่ เต่าช่องตัวเต่าก็เป็นเลขสี่
เต่าก็สี่อ๋อ ค่ะ ถ้าสามตัวก็จับเป็นหนึ่งสี่สองอันนี้คือตีจากความฝันเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็สอง
ถ้าตีจากความพันก็จะตีตีได้แบบนี้
ค่ะ เต่าสองตัว เป็นสอง แล้วงูจะ
เราให้ เอฟซี
ไม่
เขาตีเอาเอง
ค่ะแล้วงูอีกหนึ่งตัวจะตีเป็นตัวไหนเนาะอาจารย์
ว่า ง
เต่าสองูตัว
แต่ว่างูนั่นนะ มัน มันอยู่ไกลไปหน่อยไม่ไม่อะไรอยู่ใกล้นะ
อ๋อคือไม่ต้องจับรวมเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ว่า ใช่ใช่ใช่
เอาไอ้ที่เน้นเน้นประเด็นเน้นเน้นก็คือต้อง
ก็เลยว่า
ไอ้เลขเต่าน่าจะมานั่นแหละแต่ว่าไม่รู้ตัวไหนเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่เพราะว่าแต่ว่าเต่านั่นน่ะเห็นมันอยู่ใกล้มากเราอยู่ใกล้กันมากเห็นมัน
เชื่อว่า ค่ะ
มันเป็นแค่เต่ามันตัวใหญ่ก็เลื่อเลย
โอ้ยเต่ามาให้โชคเลยอาจารย์เนาะสงสัย
ใช่สองตัวมันวิ่งคู่กันนั่นน่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะอาจารย์ อาจารย์ไม่ได้จับไอ้ตัวเต่าบ่อาจารย์
อ๋อ ครับ
ได้ได้จับเต่าไหมคะอาจารย์
อืมแต่ว่าไม่ได้จับนะ
อ๋อไม่ได้จับ
แต่ว่าเห็นมันมันอยู่ใกล้มากอยู่ ห่างกันแค่ ศอกนั่นแหละ มองดู ยืนมองดูมันอยู่มันวิ่งคู่กันไปคู่กันมาก็เลย สงสารมันก็เลยไม่ได้ทำอะไรมันก็เลยมองดูเฉยๆ
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์
แต่ว่าตอน
ทีนี้
ไปเห็นงูนั่นน่ะ ว่าจะไปเอาไม้มาตีมันมันก็ไปนู่นเลยขึ้นฝั่งไปฝั่งนู่นเลย
อ๋อค่ะอาจารย์ อาจารย์พอจะเน้นตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้ไหมคะอาจารย์ว่าเน้นตัวไหนคะ
เน้นไปที่ หกสี่กับทองกับสี่สองนะ
อ๋อ หกสี่ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าตัดสองตัวเนาะ
ครับถ้าตัดสองตัวก็หกสี่ แล้วก็สี่สอง
หกสี่ คือเน้นหกสี่กับสี่สองเนาะเดี๋ยวแอดจะวงกลมเลย
ครับ
ค่ะ อันนี้คือตัวเน้นนะคะอาจารย์ เน้นสองชุดนะอาจารย์เนาะสี่สองกับหกสี่นะคะ
ครับผม
ค่ะและสามตัวเน้นคู่ไหนเนาะอาจารย์
สามตัวเลยนะเน้นเจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่เนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
อันสองเก้าหกนั่นก็กันกันไว้
ค่ะค่ะอันนี้ตัวกันเนาะ แล้วก็ให้ เอฟ ซี ตัดเล่นด้วยเนาะอาจารย์เนาะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนแต่ว่าวันนี้อาจารย์ก็ตัดให้มีสี่สองกับหกสี่สองชุดนะคะอาจารย์
ครับผม
อันนี้คือตัวที่เน้นที่สุดเนาะ
ครับ
โอ้ยน่าลุ้นเลยค่ะอาจารย์เพราะว่า ไอ้สี่สองก็จะตรงกับเลขอายุของ นายกคนใหม่เนาะอาจารย์เนาะ <laughs> งวดก่อนไอ
ครับผม
ออกเลขอะไรนะศูนย์สามนะ
ออกเก้าเก้าเก้า
โอ้เก้าเก้ากับไอ้สองตัวบนนะที่เลขเกี่ยวกับ
สอง
เอ้ยนายกคนที่สามสิบ
สามศูนย์เก้าสามศูนย์
ใช่นาย
เก้า แต่ว่ามันออกเก้าศูนย์สาม
ค่ะค่ะ งวดนี้ก็อาจจะมีลุ้นอีกค่ะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
สี่สองกับหกสี่นะคะก็ เอฟ ซี ท่านไหนชอบตัวไหนคู่ไหนก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะก็ถือว่าเซียนฝันดีนะคะงวดนี้อาจมีลุ้นต่อก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะค่ะงวดนี้มั่นใจในสูตรและก็ความฝันไหมคะอาจารย์
มั่นใจครับมั่นใจเหมือนเดิม
มั่นใจเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะก็ให้อาจารย์อวยพรให้ เอฟ ซี เหมือนเช่นเคยค่ะ
ครับขอให้ เอฟ ซี ของช่อง พี่ละออง channel มีโชคมีลาภให้ป้าป้าเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม
ค่ะ
และ
ค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดก็ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามกับช่องของพี่ละออง channel ด้วยนะครับผม
ค่ะแอดก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ
ครับผม
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องไปด้วยกันนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ